หลังจากเราสร้างโปรเจกต์เสร็จนะครับ เราจะมาดูองค์ประกอบต่างๆของ Unity กันนะครับ โดยส่วนแรกจะเป็นส่วนของ scene ครับ เป็นพื้นที่ที่เราไว้ใช้ทำงานนะครับ ส่วนที่ สอง จะเป็นส่วนของ Hierarchy นะครับ เป็นส่วนที่เอาไว้จัดการสิ่งต่างๆที่อยู่ใน scene ครับ ส่วนที่ สาม จะเป็นส่วนของ Inspector นะครับ เอาไว้แสดงรายละเอียดต่างๆของ Object ที่เราเลือกมานะครับ โดยใน Hierarchy นะครับก็จะมี อ่า Component เป็นส่วนประกอบนะครับ ส่วนที่ สี่ นะครับก็จะเป็น Project นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เราเอาไว้ เก็บไฟล์ของ Unity นะครับ โดยไฟล์ที่เราจะใช้งานหรืออะไรที่เราใช้ทำงานในโปรเจกต์ของ Unity ต้องอยู่เป็นอ่ารูปของ Asset นะครับ ส่วนที่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Console นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้แสดง debug log หรือว่าแจ้งเป็น log มานะครับ ว่าการทำงานของโปรแกรมนะครับ ตอนเรากดรัน เกมตอนหลังจากเราทำแล้วนั่นเองครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของหน้าต่างเกมนะครับ เป็นมุมมองที่เห็นจากตัว Main Camera นะครับ เอาไว้ใช้ ดูเวลาเรากดรันเกมนะครับ ส่วนแท็บด้านบนนี้นะครับ จะเป็นแท็บที่เอาไว้ใช้สำหรับ ปรับมุมมอง ทู ดี นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของอ่า Account ของ Unity นะครับ ส่วนเมนูด้านบนนะครับ เอาไว้รันทดสอบเกมนะครับ ก็คือเรากดตรงนี้ก็คือจะเป็นการ play นะครับ ซึ่ง เมื่อเรากด play ตัวเกมที่เราได้ programming ไว้ก็จะทำงานตามที่เราทำนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Hierarchy ซึ่งในโซน Hierarchy อะครับ จะสามารถคลิกขวาแล้ว create สิ่งต่างๆ ที่เราจะต้องใช้มาในการทำงานได้ผ่านคลิกขวาแล้วก็มาตรง ด้านล่างตรง ทรี ดี Object Effect หรือจะเป็น Light หรือ Audio หรือว่า Video นะครับ หรือ ยู ไอ ครับ อ่า อันนี้ก็จะองค์ประกอบของ Unity พื้นฐานก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ